รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเข้าใหม่โฉมใหม่ๆ ปีใหม่ๆ แบบนี้เลยนะครับผมนะ กับเจ้า Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดแบบจัดเต็มกันเลยในคลิปเต็มกันนะครับ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับผมนะ วันนี้ผมมากับรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะนี่สีขาวสียอดฮิตสียอดนิยมนะกับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งโฉมใหม่โฉมปัจจุบันแบบนี้กับ Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate นะครับผมนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ เจ็ดหมื่น นะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดตัวรถกัน นี่เป็นไงไฟหน้านี่อย่างสปอร์ตเลยนะเรียวจัดเลยนะครับผมนะไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวมาให้ในตัวมีไฟ daytime มาให้แบบนี้นะแล้วได้หน้าใหม่ๆโอ้โหกันทั้งหน้าโครเมียมแบบนี้นะโอ้โหโคตรหรูเลยนะได้หน้านี้นะแล้วมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ สี่ จุดด้านหน้าด้วยนะ ไฟตัดหมอกจากโรงงานมีให้นะครับ ในส่วนของล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะ สีเทาดำปัดหน้าเงาแบบนี้เลยนะครับผมนะได้ ล้อขอบ ยี่สิบ นะ ได้ล้อขอบ ยี่สิบ นะโหยางดอกหนาๆแน่นๆแบบนี้ใช้งานได้ยาวเลย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ที่กระจกมองข้างมาให้กันด้วยนะครับผมนะสวยๆเลยคันนี้นะบันไดซ้ายขวาไม่มีรอยแตกหักหรือรอยแตกร้าวเลยนะครับผมนะแล้วคันนี้ได้กุญแจแบบ smart key มีมาให้กันด้วยนะ ภายในเป็นไงคุมโทนด้วยกับสีดำตัดกับเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้นะ บอกเลยว่าดูโปร่งดูโล่งโปร่งสบายและดูหรูหรากันด้วยนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวเรามาชมกันที่ห้องโดยสารด้านซ้ายกันบ้าง ด้านหลังซ้ายกันบ้าง เป็นไงครับผมนะเบาะไม่มีเสียทรงนะ ไม่มีรอยฉีกขาด หรือรอยแตกร้าวเบาะแถวที่สองสามารถปรับได้เพื่อผู้โดยสารด้านหลังได้ขึ้นได้ด้วยนะครับผมนะด้านคอนโซลกลางนะมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะอ่ารถสวยๆแบบนี้นะ แต่ว่าอาจจะเปิดเครื่องหน่อยนะ เพราะนี่คือรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างยังไม่สะอาดสภาพเลยนะครับผมนะในมาชมในส่วนของโครงสร้าง โครงสร้างด้านซ้ายเห็นไหมว่าไม่มีรอยจุบหรือรอยบุบนะเหลี่ยมคมสันอยู่ครบแบบนี้กันเลยนะครับผมนะ แล้วก็ได้ที่จับแหลกหลังคามาให้กันด้วยนะ โหเหมาะกับเป็นรถครอบครัวจริงๆคันนี้ ในส่วนของด้านหลังเสากาแบบขี้ฉลามมีให้นะครับผมนะ มาพร้อมกับไฟเบรกตรงที่สามตรงสปอยเลอร์ด้านหลังนะ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีให้แบบนี้นะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุดนะ แล้วยังมากล้องมองหลังจากโรงงานก็มีมาให้กันด้วยนะ อ่า แล้วประตูด้านหลังนะเป็นแบบไฟฟ้านะโหง่ายๆ สบายๆ ผู้หญิงใช้ได้ ผู้ชายใช้ดีกันด้วยนะคันนี้นะ นี่มาชมในส่วนของด้านในกันบ้าง นี่ที่เก็บสัมภาระด้านหลังมีไฟมาให้แบบนี้แล้วยังมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะครับผมนะ ในส่วนของเบาะแถวสามนะพับจะระนาบเดียวกับที่เก็บสัมภาระเลยนะ อ่า หรือว่าถ้ามีผู้โดยสารเราก็แค่ดึงขึ้นมาง่ายๆแบบนี้กันเลยนะครับ นี่ง่ายๆ สบายๆเลยนะ แล้วก็แม่แรงเครื่องมือก็เก็บอยู่ในนี้ปกตินะตามสไตล์รถครอบครัวเจ๋งหน้าของแบรนด์ isuzu นะครับผมนะ หรือว่านี่ที่เก็บของก็มีให้นะโหเป็นไงเชื่อยังว่ารถเข้าใหม่จริงๆนะ สุดจัดเลยนะ เอามาให้ดูนะว่ารถเข้าใหม่ของเรานะว่าโครงสร้างเป็นยังไงนะว่าไม่มีรอยจุบหรือรอยบุ๋มนะรถสวยตั้งแต่เข้าเลยนะคันนี้ อ่ามาชมในส่วนของโครงสร้างด้านขวากันบ้างโครงสร้างด้านขวาเห็นไหมว่าเหลี่ยมคมสันอยู่ครบแบบนี้กันเลยพี่นะรถสวยๆแจ่มๆนะ แล้วมาดูที่ห้องโดยสารหลังด้านขวากันบ้าง เป็นไงเบาะทรงดีๆแบบนี้นะหนานุ่มๆแบบนี้ไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวกันเลยนะอ่าตรงตรงกลางนะมีที่วางแขนวางแก้วน้ำให้ด้วยนะคันนี้ อ่าแล้วดูคอนโซลกลางเป็นไงโหเสียบปลั๊กได้กี่รูน่ะ สามจุดเลยนะครับผมนะเป็นไง คุ้มค่าคุ้มราคาอีกแล้วนะคันนี้นะได้และได้รถโฉมใหม่ๆไปใช้ด้วยนะอ่ามาชมนี่เห็นไหมกระจกไฟฟ้าสี่บานระบบเซ็นทรัลล็อกมีให้นะ หรือว่า ปรับพับไฟฟ้านะก็ควบคุมจากตรงคอนโซลประตูได้เลย นี่มีปุ่มแอร์หลังให้ที่เปิดประตู ด้านหลังนะเป็นไฟฟ้าควบคุมจากฝั่งคนขับได้ด้วยนะ ได้เป็นพวงมาลัย multi นะซ้ายขวาแบบนี้แล้วมีเกียร์แบบ paddle shift มาให้คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลนะพี่นะอ่าได้หน้าจอ touch screen มีกล้องมองหลังจากโรงงานเลยนะครับ ได้แอร์ออโต้เกียร์ออโต้แล้วคันนี้ได้เบรกมือไฟฟ้าแล้วนะคันนี้ระบบ stop start มีให้ล็อกเลนมีให้ แล้วก็ช่วยเตือนการถอยหลังมีให้โอ้โหคุ้ม คุ้มจริงๆ คันนี้กับ Isuzu MU-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate นะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เอาราคาไปเลยพี่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท หรือผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ตลอดอายุสัญญาเงินดาวน์ไม่ต้องใช้สักบาทนะ ไม่ว่าพี่อยู่บ้านใกล้แดนกรุง หรือบ้านทุ่งแดนไกล เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน เรามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านท่านนะครับผมนะ หากสนใจนะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ